มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดใจเจ้าของร้านบุฟเฟ่ต์เจอ2ยาย เอากุ้งปู อ้างเอาไปกินที่บ้าน ถือว่าฟาดเคราะห์ เปิดใจเจ้าของร้านบุฟเฟ่ต์นะคะ เมื่อวันที่ 20 ธันวาคม นายศิรภพสถาพรอายุ 40 ปี เจ้าของร้านกิ่งแก้วซีฟู้ดซอยกิ่งแก้ว 52/1 ตำบลราชาเทวะ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ เปิดเผยกับข่าวสดออนไลน์นะคะ ถึงกรณีที่มีหญิงสูงวัย2คนเข้ามาทานอาหารที่ร้าน แล้วกวาดกุ้งกับปูใส่กล่องภาชนะที่เตรียมมาจำนวนมากจนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์บนโลกโซเชียลนะคะ บอกว่าลูกค้า2รายนี้มาทานอาหารที่ร้านเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม ตอนแรกไม่ทราบว่าทั้งคู่แอบนำอาหารกลับไปขนาดนั้น แต่ว่ามีลูกค้าโต๊ะใกล้ๆเดินมาบอกว่าเห็นพฤติกรรมดังกล่าวหลายครั้ง ตนเองจึงเดินไปดูกล้องวงจรปิดอยู่นานก่อนที่จะตัดสินใจเข้าไปดูพบว่าทั้งคู่นำอาหารใส่กล่อง มัดใส่ถุงและกระเป๋าลากที่เตรียมมาเรียบร้อยแล้ว พอแกะดูก็ต้องตกใจเพราะว่าเยอะมาก กุ้งประมาณ 2 กิโลกรัม ตัดแต่งก้ามกับส่วนของหัวที่คมออกเรียบร้อยแล้ว และมีปูอีกประมาณ 3 กิโลกรัม รวมมูลค่าประมาณ 2-3,000 บาท นายศิลภพนะคะ กล่าวว่าตนเองถามว่าทำไมเอากลับไปเยอะขนาดนี้ เขาอ้างว่าท้องเสียทานไม่ไหว ก่อนที่จะส่งเสียงโวยวายแล้วพากันออกไป พอไปดูกล้องวงจรปิดย้อนหลังพบว่าก่อนหน้านี้ทั้งคู่เคยมาทานอาหารที่ร้าน และพกกระเป๋าแบบเดียวกันมาแล้วด้วย ไม่รู้ว่าเขามาทำแบบนี้ทุกครั้งหรือเปล่า ปกติร้านเองก็มีมาตรการปรับ หากทานไม่หมดอยู่แล้ว แต่ไม่ได้ตั้งกฎนี้ขึ้นมา เพื่อหวังกินเงินลูกค้าส่วนนี้ ตามจริงถ้าเหลือกุ้งหรือว่าปูสัก 2-3 ตัวแล้วป้าทั้งสองคนมาขอกลับบ้านตนเองก็จะไม่ว่าอะไร ไม่ปรับแล้วก็ให้กลับไปด้วย แต่ครั้งนี้ถือว่าฟาดเคราะห์ไปก็แล้วกัน ผมไม่อยากเอาความอะไรเพราะว่าสงสาร และกลัวว่าหากไปแจ้งความแล้วจะเป็นเรื่องกระทบกับธุรกิจอีกหรือไม่ อยากให้กรณีนี้เป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้ประกอบการคอยระมัดระวัง ส่วนที่โพสต์ข้อความลงใน Facebook ไปว่าสงสัยต้องตรวจกระเป๋าลูกค้าก่อนเข้าร้านทุกครั้งนั้น เป็นการพูดเล่นนะครับ ก็ถือเป็นสิทธิส่วนบุคคลของเขาก็แล้วกัน แต่ก็กลัวจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับตนแล้วก็คนอื่นๆอีก หากป้าทั้งสองคนจะมาทานที่ร้านอีกก็คงต้องระวังมากขึ้น และรอบหน้าคงต้องแจ้งความแล้วล่ะ แต่คาดว่าพอเรื่องนี้เป็นข่าวก็คงไม่มีใครกล้ามาทำอะไรแบบนี้อีกแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ